เข้าได้ออกได้ปะล่ะ ฮะ ไม่มีที่จะเล่นแล้วเหรอน่ะ เออเอาอ่ะ เออ เด็กอะไร เอา อ่ะ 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 อืม อ่ะ ทำอะไรอ่ะ ออกไง ฮะ ออกไม่ได้ไง อืม อืม ดูสิล่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เออ เออ อ่ะ อ่ะ อ่ะออกได้ยัง อ่ะดูสิที่เล่นมีเยอะแยะ ไม่เล่น ทำอะไรอ่ะ